เพื่อนๆวันนี้แม่นึกอยากทานฟักทองเชื่อม เดี๋ยวเรามาเชื่อมด้วยกันนะคะ มาดูวิธีทำกันนะคะทำอย่างไรฟักทองถึงจะเป็นเงาเชื่อมแล้วฉ่ำไปทั้งชิ้นเลยค่ะ เราได้ฟักทองมา 1,600 กรัมนะคะ เราก็นำมาผ่าเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องชิ้นเล็กมากนะ เพราะว่ามันจะเละ แล้วเอาเปลือกไว้นะคะ เปลือกล้างให้สะอาด เสร็จแล้วนำมาแช่น้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสอันนี้แม่ทำไว้นานแล้ว มันใช้ได้ตลอดเลย นะคะแช่น้ำปูนใสไว้สักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเชื่อมกันค่ะ แล้วก็นำมาใส่ในหม้อนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป นะคะ 1,200 ml น้ำตาลทราย 500 กรัม แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าว 200 กรัมนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาค่ะ เดือดแล้วเปิดฝาค่ะ เชื่อมต่อไปนะคะ จนกว่าน้ำจะแห้ง จนกว่าฟักทองจะเหนียวนะคะ เชื่อมฟักทองเนี่ย เราไม่ต้องคนมากนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องกลับด้วย ถ้าเราไปคนหรือว่ากลับเนี่ย จะทำให้ฟักทองเละ อันนี้แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เพียงแค่ช้อนฟองอย่างเดียว นะคะ จะเห็นว่าสีเริ่มใสแล้วนะคะ น้ำเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราใช้ไฟแรงตอนเชื่อมนะคะ นะแล้วก็มาเป็นไฟกลาง พอเชื่อมไปสักพักก็เป็นไฟกลาง พอน้ำเริ่มจะแห้งเนี่ยให้เราลดไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วตักขึ้นนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ฟักทองเชื่อมของเรา เห็นไหมคะ เนื้อฉ่ำๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ เนื้อฟักทองจะออกใสๆนะคะ ถ้าฟักทองเย็นแล้วเนี่ย เนื้อจะเหนียวหนึบเลยค่ะ พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ